Girl, you gotta drop that ass and bounce. I mean it both ways, baby, laugh it out. Champagne on ice like the escapades. Everything you
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับ Outdoor Channel และหัวข้อวันนี้ก็คือ Honda CBR 150R All New Sticker ใช่ครับ ก็พูดถึง All New Sticker นั่นเองนะครับสำหรับหัวข้อนี้ก็ไม่ได้มาพูดถึงตัวใหม่ที่จะเปิดตัวกันอย่างที่ Channel อื่นๆเขาพูดกันนะครับ แต่ว่าผมจะมาย้อนโฉมเก่าให้ฟังกันละกันว่าโฉมเก่าเนี่ยมีมากี่ลายแล้วนะครับ All New Sticker มากี่รอบ แล้วก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับสำหรับโฉมใหม่แล้วก็โฉมเก่าจริงๆก็โฉมเดียวกันแล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ CBR 150R ปี 2011 นะครับ ในช่วงประมาณปี 2011 ปลายปลายปีนะครับ ได้มีการเปิดตัวรถรุ่นใหม่จากทาง Ap Honda นะครับ เป็น Sport Full Fairing นะครับ ระบบหัวฉีด PGM-FI ในคลาส 150 นั่นเอง จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับ นอกจาก CBR 150R แต่สมัยนั้นรู้สึกจะไม่ผิดจะระบุชื่อว่าเป็น CBR 150i นะครับ เพราะว่าได้เปลี่ยนมาใช้หัวฉีด PGM-FI เป็นครั้งแรก และหลังจากนั้นก็ได้พลิกชื่อกลับมาเป็นใช้คำว่า R เหมือนเดิมนะครับ จริงๆก็ไม่ได้มีผลอะไรนะครับ เพราะหน้าตามันเหมือนเดิม ตัวนี้ก็มีอยู่ 3 สีด้วยกันนะครับสำหรับสีแรกก็จะเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็มีสีดำนะครับ แล้วก็มีสี tricolor นั่นก็เป็น 3 สีนั่นเองนะ ตอนนั้นก็ถือว่าเป็นความฮือฮากันอย่างมากนะครับ ในการเปิดตัวรถตอนนั้น เพราะว่าด้วยรูปทรงรูปลักษณ์นะครับ ระดับ 150 cc เนี่ย ถือว่าตัวนี้รูปทรง fairing หรือว่าเป็นมิติรถต่างๆ มันดูใหญ่นะครับ สมส่วนและตอนนั้นนี่ยังถือกันว่าเป็น big bike กันเลยด้วยซ้ำนะครับสำหรับ CBR 150R ตัวแรกที่เป็นหัวฉีดนะครับ ก็โฉมต่อมานะครับ เป็นโฉม 2012 นั่นเองนะครับ จริงๆ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่นะครับสำหรับโฉมนี้นะสำหรับโฉม 2012 เนี่ยก็มี 3 สีเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนลายนิดนึงสำหรับโฉม tricolor นะครับ แต่ว่าสำหรับโฉมที่เป็นสีแดงเนี่ยนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ รู้สึกจะเหมือนเดิม ยกเว้นสติกเกอร์นิดนึงมั้ง ถ้าผมดูแล้วมันนะ ก็รู้สึกว่าเหมือนเดิมนะครับ แต่ส่วนสีดำเนี่ยก็มีการเปลี่ยนตัวหนังสือนะครับ เปลี่ยนสีตัวหนังสือจากสีเหลืองๆเนี่ยกลายมาเป็นสีขาวนะครับ ก็จะดูเรียบหรูขึ้นนิดนึงนะครับสำหรับโฉมต่อมานะครับเป็นโฉมของปี 2014 นั่นเองนะครับสำหรับโฉมนี้นี่ค่อนข้างจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลายข้างๆรถนะครับที่มีลาย Kevlar เข้ามานะครับ ฟอนต์ตัวหนังสือที่ดูเปลี่ยนไปนะ แล้วก็เป็นลายด้านหลังนะครับ ตรงคนซ้อนนะครับ ตรงนั้นก็จะมีอะไรเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะ แล้วก็มีการตัดสีกันแบบ two-tone นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแดงดำหรือว่าจะเป็นขาวดำนะครับ ส่วนสีดำเนี่ยก็ยังคงไว้ซึ่งความดุดันเหมือนเดิมนะครับสำหรับโฉมนี้ก็พูดตรงๆนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนนอกจากสติกเกอร์เหมือนเดิมนะครับสำหรับโชว์ปี 2014 นะครับผม ก็สำหรับปี 2016 นะครับ เป็นโฉมโมเดลยันปัจจุบันนี้เลยนะครับสำหรับโฉมนี้นี่ผมค่อนข้างชอบนะครับ รู้สึกว่ามันจะมีอะไรที่มันเตะตานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์นะครับ เป็นการตัดแบบใหม่นะครับ รู้สึกจะมีลายที่มันเพิ่มเติมขึ้น แล้วก็สีล้อนะครับที่ทำสีล้อขึ้นมา อันนี้ต้องยอมรับเลยนะ พอใส่สีล้อแล้วเนี่ยความสวยงามค่อนข้างเพิ่มขึ้นพอสมควร บวกกับลายที่ออกแบบเนี่ยผมยอมรับเลยว่า มันสวยมากนะครับสำหรับโฉมนี้ แล้วก็ยังมีโฉม Legend นะครับที่เป็นโฉมแบบออกแนวไปทางย้อนยุคนะครับ อันนี้หลาย ๆ ท่านบอกว่าตัวนี้มันใส่ลายของ NSR ตัวแรกนะครับ Honda NSR ตัวแรกเลย จะมีลายคล้าย ๆ อย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็นลายเขาเรียกว่าลายแนว Legend นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเรโทรสวยงามนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนอกจากสีล้อกับลายนะครับเหมือนเดิม ตัวต่อมานะครับก็เป็นตัว Repsol นั่นเองนะครับ Repsol เนี่ยถูกเปิดตัวประมาณปี 2016 นะครับ ก็เป็นลายแข่งของทาง Honda นั่นแหละ ก็ไม่ได้มีเพิ่มเติมนะครับ ก็ใครๆก็รู้นะครับสำหรับลายนี้ ก็ขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับสำหรับ CBR โฉมนี้นะครับที่ผมไปอ่านหาข้อมูลมา หลายๆท่านก็จะมีคำถามประมาณว่าเฮ้ยโฉมนี้แม่งเก่าไปแล้วมันโบราณเกินไปแล้วไม่ซื้อโว้ยอะไรอย่างนี้นะครับจริงๆแล้วมันก็มีเหตุผลมารองรับนะครับว่าทำไมยังมีคนที่ซื้อโฉมนี้และทำไมทาง Ap Honda ยังขายโฉมนี้ได้อยู่แม้แต่เปลี่ยนสติกเกอร์อย่างเดียวนะครับ เพราะว่าเนื่องจากโฉมนี้เนี่ยมันลากขายมายาวนานดังนั้นอะไหล่ที่ผลิตมาเนี่ยมันมีรองรับพอสมควรนะครับ คือไม่ว่าจะเป็นอะไหล่แฟริ่งหรืออะไหล่เครื่องนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากมายนัก แถมอีกอย่างหนึ่งในกลุ่มของคนใช้รถแนวนี้นะครับ ก็ไม่ได้เป็นวัยรุ่นจ๋าซะทีเดียว ก็จะเป็นคนที่มีวัยทำงานขึ้นไป หรือคนที่มีอายุบ้างแล้วนะครับ เพราะว่าด้วยท่านั่งที่ค่อนข้างสบายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนขับหรือว่าคนซ้อนนะครับ ดังนั้นก็เลยทำให้รถรุ่นนี้เนี่ยเป็นมิตรกับผู้ขับขี่นะครับ แถมยังเหมาะกับการที่เอามาฝึกขับเป็นรถทดลองอะครับ เหมือนว่าก่อนที่จะ อัพซีซีก็ขับรุ่นนี้ก็ได้นะครับ เพราะราคามันไม่ได้สูงมาก แถมยังขายต่อได้ราคาพอสมควรนะครับ แต่ยังไงก็เถอะนะครับ เปลี่ยนโฉมสักทีเถอะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแม้สาระจะไม่ค่อยมีนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ